ใครเนี่ยแต่ว่าผัวผัวผัวเจ็บหลายพี่น,น้องเนาะแต่ผัวเจ็บหลายโอ้อลงหลงมันแรงเงี้ยกินกินเด็กใครเนี่ักไฟชิบึงไฟจนเชร้าเจ็บเลยนะชื่อกูเมียค้าฮักอย่างงั้นมากมากหากออินชจ็อยู่ใต้เลยตอนนี้น,นะ สีลับเลยนะนี่นังไยังไม่อยากเขาพออจาวว่เออนั่งนั้นก็ได้วุ่นนอนได้ทัานนัะนส้วไปดีเวยนะยินเลยเขาเลยเขาอ่ายเป็นทั่มากไปกินเข่าได้นีเลยจายบ่ฮะเออเ่อเตรียมเลยน้พราะวบ่ายโมงนี่ได้่น้องเนาะมีกาสองโมงแมน นี่ก็บ,บ่ายโมงแล้วเนาะยังอีกอีกชั่วโมงนึงอืมโอว้าเนาะเอาสบายดีทันน้งนี้จตงไ้าพร้อมะลรวนันนี้ไปคำต,ตอบจากไอ้เงาเลยดิเนาะหัวมือเช่านี่ยังรุนอยู่พี่น้องเลยฮะเบิ่งคลีบย,ยูอืมอจีบอลนี้ว่าเงินเบิ่งแบบเวดแบบังไ้าคือว่าแปลงเงินได้ดโดนเลยมีกำลงังเบิ่งในตะข่าวกำลังเบิ่ง ยันซีก <house> ็คือจะเห็นยี่หู้แล้วว่าเหตุกาเป็นอะไรเนาะมึงเก็เงินมึงนะเป็นางก็ยืมกันบ้าง่ไดีใจหนเป็นอะไรเออไปเอาเงินนะเอกันะมากไร้เลยนะคะเราข้นลายแหละขึ้นีนวเ มน pues ่ากาเานัไ hmm. ป็งาาเนาเป็นคนเป็นคนที่เขาัวหลายอย่าง้าหาเมื่อปิดนมาพูดเอาไปนการะไอ้ดอกมันยังได้มาไวอยู่เช่นโอ้ยเนาะแต่ว่าแต่ว่ากามีอันผูกรณีเพิ่งจะทร่มอดิตของขาอยย่เป็นว่าพา

ช้างช่างคุณเจ้ากับบอดี้บอยพี่โตกับเพื่อนเนาะใช่ใหญ่แน่จะช้าเพิ่นชาเพิ่อนร้องให้พังนั่นเพิ่นว่าชาเพิ่นประชานเพศไว้อยู่หันนะครัว่าขาต้องแต่ยุบมื่อใดนะขาขาดนะหกล้านสี่หมื่นนะจากที่มูคนได้คนว่าคนผู้จักอยู่ฮะในจากที่คนร้องให้พังพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก้ะ เป็นแต่โมแมนว่าที่อุมที่คุ้ยดอคนว่าไิเข้าไปเยี่ยมน้อกคนดู่รถน้องคุ้ยไปแล้วใช่เอาแต่หาย่านพ้นไปไม่ดีอยู่นี่ในห่วยเนาะแต่กว่าจะคิดว่าจะพลาดเนี้ยนี่กันอ่าชงชงโมพ่อแกเหตดได้ึงน้องเตะก็พ่อกำลางถวยเ่นน้ะงเขาเช่าเลยชิมาล่างถวยให้ อยเเป็นแบบเพงดอกไปบอกเลยนะมี้เข่าคืองฮะินบอกพอแลว่อจ้าไปบอกกินข่าไปบอกกินข้าพาจะไปกินข่าไหมไม่ไปกินข้าแเจาจะกินบ่เขาเออข่นเ่าด้กินเลยกินตี้กินเผือเฮาํำเดนเนาะหลักันเนาะอ ประ่าไดหน่อยแบบคือมาพาตาตนี่ห่อยสารบนได้ไหมนี่น่ไอ้คืนโทวนำเยวกินเผาเด้เวลาอุงมอนเลยปะว่เขาชวนหัวน้องแกกเป็นกับนี่ก่อนน้องแกกินไม่ได้แล้วน้องแกนนี้ือว่าที่มันจะมอบเป็นจํานวนเงินแต่ไมเดี๋ยวเรากินเผาก่อนซูสู มาเลีงเมื่อวาเจ้าเมื่วานเชมันะเนี่ยแต่ีผูมเพื่อนที่เจ้าเห็นเดียวมัวเนาะงัวมอเมื่อนั้นเห็นได้คืองัวบ่เห็ดแม่บ่เห็นชาอันแต่เมื่ออัฝุ่นจม่เนสามเมื่อ่ากันเยอะน้ำ้อไรพวกจะเห็น่าทางตรงพวอมือสามออ่างกนัตว์ก่อนอืมอือ เนาะพน้องเลยก็ป๊บไปนั่นไปนั่งก็แบบเนี้ยพี่น้องเลยเนาะนั่งรถโดยสารอีกได้มาก็ได้แกสนั่งรถดยสารมานั่งรถโดยสารมาเนาะไปจากพี่น้องเลยอ่าให้ดีสู้าไปทางบอตาแก่สีไปหากินข้าวก่อนได้กะพอกลับพักท้าสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ตสปูสุดพ้นเด้อพี่น้องเด้อตัวยังทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือวทางต่างประเทศนะเนาะแก สู่เอจีเป็นจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเรโอ้ยเนาะผัวผัวกัเอาใจใช้อยู่ฉันดูแลกันดีอยู่อ่าสงสารน้องเพื่นอยู่อ่าบ่มีผัวอันนี้เปลี่ยนพอกับจำนั่นแหละคนเฒ่าเลยเนาะอืมเจนเลนก็ได้เขาไอ้เงาเพื่อนนั่นแหละที่น้องเนาะอ่าพาเลนทาหันทามีที่น้องเพื่อนไปนะเนาะไปพาเลยดื้อไปกินเผาก่อนเนาะเดินเดินไปไปกินน้ำกัน nong kè cả ướt nào quắn nó đôi hả? ăn khẩu đúng cách anh, đang ăn thầu vô, anh nhau ba phừng luôn, đôi lì nó hả, bái giờ đôi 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 ba ba, bái anh hao con, ó, trong đấy mò phần má nấm luôn, ở đây sai thì cái, phần kiêng luôn vậy này, nó, bảo ta ăn hàng, khám thì nó người. À, nó cũng phân nhang vẹp vẹp mà phải phân ở à, ừ. à. à. à, đây họt họt đấy thì nó nó hột mùng một đấy thì nó nên tắt lại là... lại cái sợi đó nó uốn chạy

cái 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 กด,ดันแล้ววันนี้มือกึอมินประแดงงได้หาจับได้สองสามคำสามมึอทั่วก่อน,นี่กินเพื่อนองอยู่ปะโอ้เพื่ออยูให้เพื่อนองสามคำเอ้คำหนึ่งของง่ายนี่ของผัวเจ้าของเจ้าไปน้ำและอืงไก่แล้วไก้แล้วใกลใช้หมดเวลาหน้าทีทีรอคอยแล้วไก่ีะได้แปลงโสมแลวเนาะแต่เนาะไก่ีได้สันแขงเล็กแล้ววันนี้ ซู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 เอ็ดี่เพิ่นรุ่นกระนำอยู่นี่ใช่ชาตองได้กินข้าด้วย่าตะดองฮะจะไปอังไดเลยตะดองเพื่อนเนาะพอจะมาแหละพอจะมาแหละฮะพอจะมาแหละ

ฮสีลูถ uh, really uh, ้งจอามเนูหากันเยหอยใช่แต่โดนเจ้าัดนบ่เอาเราเราละเมือบ่มาเลอนี่เอาไปไปไปจะมาพวกพวกหนึ่งเอาคอยคอยเรยว่าแต่ดองเจ้าไดงเอาคอยเลยว่าอ้ยรงดอเบน่กรันมาต่เข้าฮอตจเริเลยแสดงว่าอันตั้งเกลงมาสวรรค์นี่เมนเมนละเมื่อแล้ว บาตาแลว่าผู้เป็นเผามากผู้ใช้หมวก,กว่านะั่นโอ้บาตาเลย้อเอาเนาะสองดองเพิเม่ม่าฉันอ่ากินเผาแล้วบ่าฉันก็ถามมึงรู้ฉัน่มาดีี่ฮะวันที่ทมันเจ็บไหมแก เจ็บมาเป็นบาทเป็นบาทนะเนาะ<ม>บัดเขาสาวไล่ด้เิ่นไปทนั้นไหมเปนเมื่อบ่อเอาแต่ไล่เมื่อบ่ะกินข้าโอ้ไปกินขา้าวโอ้ เอาอดเอาบระด้ว่าแต่น้องแต่ได้ตต่นเต้นตื่นเต้ตนตบริคูนณได้พี่น้องเน,น,นาะอ่าภาวนาขอให้ภาิกิจนี้ผ่านไปด้วยดีอย่างเนาะใสดอกาทานหมองเงิืนมาบอกเลยแล้วน,นอนเต็มที่อบอกคืนกันฮะเป็นยังไงคือว่าบมนอนเต็มที่เจ็บอืม พออยู่ที่น้ำยาเนาะ่าแล้เขามันมันทางในเขามันกระบบเน่ยยางแน่แล้วเนาแต่หลายคนอยู่พี่น้องเนาะคนก็มาดามมาอย่างมาแล้วก็ยังเศร้าเศร้ายังได้ปุฏิอะไรคนจะได้แต่ละคนได้ถามกันเฉพาะนี่าเป็ี่ยนยเงอืมเนาะคนเน่ยหลายคนรู้คนก็มานอนดามแขงดามคา ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะนี่เปินดามเปิดโจอกไว้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นหายตัวมันรุดโบนีอ่ากับเขาโบกคือเก่าทุกคนโอ้โอือืมอ่างนี่ใช้งานในปกติทางบอยูิวบอยูิกับบอยเฮาเป็นต่างสา mà thì bạn cái Là, gì Ủa, gì? Leương, leương này u ok vậy không ok u ok liên liên lại con không liên ngân lư liên hả đang sơn đây vô sao gì đâu mà tôi cũng chạy đâu ngân ngân cả bộ cả bưng gì đấy เรื่องขาก็ได้พาตัดแล้วก็ะเท่าอีโด้เอาอเอา,เ,อาเป็นกําลังใจให้กันพูดทั้งนั้นโุ้ยเลาวกว่อนที่เขาหอมฟาตัดเลยกระนุงกระนิ้งฮะไม่ได้ไดเลยติดเยอะเวิแล้วเออใหม่นะมเนาะอสูส <c oughs> ูอันนั้นหายแล้วเมียเลยเมือม่อนนั้สาวไล่โอ้ยเมียเจ็บเมียหายหาย ปกติเนี่ยแต่บอตาตอนสาวมีได้ลูกยังหายเลยอ่ามันจะเกิดใดเนาะอ่าคิดจะโอ้ยมันจะคิดว่าใดแล้วความคงชื่อตอน,หนอไหนพี่น้องเลยดีใจแกแมน่นอันบัดได้ยินเสียงลูกหายนะ,อะพอเพิ่นพอลูกมาวินดีใจทั้งยังบุตรเด็กไปสาว <c oughs> ันี่เมื่อปัวปัวอดูนนี่ได้ก็เมื่อปัวอยู่ปากเซมันไบันปายเด้ไปจอบนอกไก่สักโอ้นอกไก่เห้ไก่อ่าแรกกะเบิ้งมจะมาวสามร้อยคุณจักสองร้อยปลายบ่หอดบ่จากจากเซนโไปหาปากเซเลย สม่นเะไรับรบันเออขึ oh ้นเงินใขึ้นเืองเพลงแถวแถวเมืองเพยงอยู่แถวเมืองืองละครเพงเออเอาละครมาเพี่งใกล้กวัวบ่ละครเพีงนี่เออกันรวมแล้วรวมแล้วระมาณชามชมงชามชมงโอ้อือื แสดงว่าเนี่ยมฮอดในตัวเมื่อปากเชยครับคิดว่าข่ามขวับอันปากเชยนั้นไปแล้วเนี่ยมฮอดพูดอ๋อละคนเพลงอ่าบนบนรีพีบอน้ำโตก,กาดบอ,มอบมเมนต์อีบอืมหรือว่าชื่อบ้านเพื่นชื่อบอละครเพลงอ,อ,อย่างว่าละครผับเพ่งบอน,นอัน นำตก <oh> ตาดราดนะละครละครแบบเพลงเอออันนี้เนี่เม oh. ืองเพลงชื Minecraft ่อเองเพงอเมืองละครเพลงแข่งสารวัตโอ้ยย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 ับแขงสรวัยนียยอ้ยยยยยยยฉยนยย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 ยบนเจ้า มันไปเฮ็ดเกาทานนั่นอยู่ใช้แตคือว่าเบาเตียงขวมน้าขมูมยังไปอยู่อันนัชุกุมา้าโอ้เมืองชุกุม้โอูกูไกลแด้วยนเนาะไก่แต่บ้านนั่นน้องแต่อยู่กับปอูอะไ่บ่ไก่ไ่นหรออ๋อหมดหมดแน่าจากเนาะอ่าแต่ว่ากับอืมโอ้ยขนาดเบาเตียง,ยงโ,โ่้โหอะไรยังฮอดอนะตามหาฮอดเนาะโยูบัด น้องแตะเช้าก็ให้น้องแตะแล้วมาหาเอกอืมพอดี้เดี๋ยวมาเยี่ยมวัดน้องตุ๊กเลยลูกเนี่ยอืมจักจักเดือนจะมาเปิดกระไดอะไรเดือนหนึ่งจักว่าเผยเผยเจ้าพาตัดยังแล้วเนี่ได้หับหลานน้อยเลยจักนี่เอาเดือนหนึ่งนี่มันไม่ได้หึงเลยนี่เนาะอ่าอ่ายังไม่เมื่อจบน้องตุ๊กยันบอกเจ้าเมื่ออะไรบ่เออเป็นยังไงเขางงเรื่อง แต่กระจายกระจายไปคนละทิศคนละทางเนาะอืมหนึ่งอยู่บนหนึงน่งคุณอยู่บนหนึง่งน่นี่แหละไปลองด้ยมาลูกคุณน้อยสองคนนะคนไปไทยใช่ไหเออไปยองไไป พี่น้องบอกไงน้องทั้งพ่อยังกาน้องทั้งพ่ออ๋อน้องทั้งพ่อไปเฮียนอยู่พุ่นโอโทรลินน้ำอยู่บ่โอ้งหายเป็นเช้าแล้วอยู่หัวอืมกินอยู่สะดวกสบายเฮียนอยู่ไทยโอ้ยเนาะดีละเป็นยังมากอืมไหนๆนอนิ่นใกล้แล้วบ่เ่กตอนนี้บ่ายโมง ชื ar ่อช uh, like <t utta hat> right. so ื่อคนที่อยู่แถวนอกครับช่วงบ่อก n h a เสร็จมาเนาะบัดมอเพิ่นสิมาเอาขึ้นห้องผราตัดนะให้บอกบ่อยาวเพราะว่าบ่อยาวยังยังแล่นเรื่องอยู่กับบ่อนิ้วหน่อเนาะโอ้สามขึนบ่ลงมานี่สองบ่ขึ้นเฮ้สองเนาะสามรงินแลง ขอวานนี่กินอยู่ที่ของวานเออแต่ว่ามื้อนี้เพื่อนช่างใช้อดมาเห็นเนาะเอฟซีเปิดมาพอพอลูกกันกุ๊บกุ๊บเลือดต้องคือกันมาจังอเอาบ่ได้ดอกเราบ่มีเฮงงังเลยนบ่ตายแต่ว่าบอต้าก็บ่กคอยหู้ได้เรื่องเรื่องกุ๊บเลือดพี่น้องเนาะแต่ขนาดบอต้าเองบ่หู้ว่ากุ๊บยังเจ้าเลือดกุ๊บยังจ้ะบ่หู้กัน แต่ว่าจากที่บอต้าเขาเบิกในยูทูบน er ี่บอต้าเราอาสมมุติว่าลูกมีซ yes> ีหาคนนี่บางคนก็ไปทางพ่อก็มีบางคนก็มาทางแม่ก็มีได้เลือดนะจากมันนางเื่อบัดพ่อกุ๊่เออาเลือดคุ๊บีกับมี่นางเื่อแม่คุ๊บีสินะอืมอยู่นั่เบอร์สากิตที่นั่งเนาะอืม ยังบม่ได้เข้าห้อมพาตัดเก่ง ngoài ก็เลยเทา่านี้อืมเหล็กน้ออะไรสู้ๆให้เนี่แต่ว่าผัวผัวผัวเจ็บหลายพี่น้องเนาะแต่ผัวเจ็บหลายโอ้ลุมหลุมมันแหลกเงีๆๆๆๆ้ยกินกิ่เด็กกี่เด็กชักไฟชีบึงไฟฉันเชร้าเจ็บเลยนะชื่อกูเมียค่ะฮ<อ>ักอย่างงั้นมักงมา่งหางี้ช<อ>ีบดีใต้เลยตอนนึอนะการเนี่ยดื้อยากมันก็เออแง่ไปเนี่ย หัวเลยหัวเมียนขาฮะป้องขึ้นแล้วจะกต่ไปจ้างเขาเจ็บเนาะแมนอืมอืมอ่าแล้วจุวมือเด็ดตามือนี่มือมือนี่เป็นมือทัาชินนะคืนซานมือผลแพ้ชนะมือนีอ่าผลแพ้หรือชนะกันมือนี่แหละต้องชนะต้องสู้ๆต้องสู้ๆอ่าเป็นกำลังใจให้กันเขาไว้อืม ใจตอนพนชิ้ง่ายนะเจ็บบอกเจ็บถ่าเลยเออเอาพูไปทั้งโลกแล้วนี่บอกมีเอทหารมาเออเอาเอาถ่าพิมง่ายกนจังน้อยแต่นาะยังน้อยพ่นก็มาได้หนึ่กอเลยมีอะไเนีจิ้มตึ้มเลยเนอืมเได้ับจอขาหกระดูกเฮามันมันมันเคลื่อนเขามาโบกเนาะ เออให้แกดูอ่หน่วยเข้ามาโบกหึบสบ่ะอกูดีแล้วอ่าได้เม <c oughs> ียใหม่แล้วแหละสิไปทิ่มโบกลงอ่ะเออนี่ค้าใหม่ดิเมียใหม่ครับแต่แต่เจ้าก็สิอันตรายเด้เพราะว่าสิถูกสันแข็งเล็กอืม รุ่นจะดดจะจออยู่แต่ละคนเนาะโอ้ยทำมัมนทัวมุกแวนผากน้ำหนันนะคนเนี่ยบางเงาคือเลีงกิ้เโทอยู่มองคนไม่แลวเลือดเนีว่วาคือาเร็วแหลนเลยอ่า อืมอือืมครับบนท่านมือนี่มันคำเลยเป็นอ็ได้บุญใหม่อยคิดไหมเพราะว่าถาถามันมากไมมนี่วะแต่ว่ามือนี่น่ะรุ่นเมื่อก่อนมือนี่นเออเพราะว่าบอก nhau แล้วอ็ตุกตกอ้อยเหอมันก็เออก็ไปโอ้มงไหอ่ะ เตียงห้ามุนขึ้นได้บ่ได <si ้บ um> ้างเออคือคือเห็นเพค่ณมุนขึ้นยกมุนมุนเตียงเป็นบ่ยันามุนเด้ใช้ใช่โอ้พี่พี่บเออเอเฮ็ดเอเบิ้งก็่้โอ้โอ้ขานจะเนขาเออเออเฮ็ดขึ้นยู่บ เฮ้ยมุนบ้างอ่ะมุนไปไหน้าเลยนี่ดูที่เข้ว่จว่าดึงมาที่จักโอ้เฮ็ยปเป็นางนี่ค้งนี่างนีทัเอวอางนี่เอ๋ออะไรลองลองลองมือตัวนี้ยุ่ไยังไงนี่นี่ลองขางนี่เออฮะ มันตายแวมัาี่นจักรตายไ่านกมองเปนสิมาครับชาเจ็ตเจ็ตอมอันว่ามันนักเอวันเจ็ตจะได้หรอจแ้ว

เาพี่น้องเรีง่ายแต่ไดะือืได้ไดู้้ชนูชูลหัวหยผัวหัวหายผัวก็ง่ายแค่น้เนาะจังไดเห็นเสียงเมียห้องหาเมื่อกี้เนาะเมื่อยเนาะโอไใจโต๊ะพี่น้องเลยขอตาขอผัวญาตนํำ อ่เห็นเลือดยังก็ยากนะแต่ก็เชียงกีดห้องเชียงไห้ที่เป็เมื่อยเอาไปว้เียหลยอ๋าเมื่อยัวน้ำเราต้งกินน้ำยู่อืมตัวศัพทตัวอย่างเอาอะไรบ้างเนี่ยอออ่าอ่พอ่าเออระวังเจ้าก็พอไปเข่าไปพนักพ่น้องเข่าไปคนนึงไปเจ้าผู้เป็นผัวไป เข้าไปจผู้เป็นัวอาตัน้าตุ้งเงนเป็นวยเข้าไปหลายคนนี่อืมเอออ่าฮ่าหนน้อพอได้เมื่ยแบบนอ้เป็นมวยไปดิโอเป็นมวยไปผู้เดียว เออเออชโมเขาได้ได้อยู่เพล่อเพิ่นอนุญาตให้เขาแต่ผู้เดียวโมผัวบอบอโมผัวกับพ่อโมพ่อกับผัวเพราะว่าเพิ่นเป็นเวอร์เป็นจีมันมันเป็นห้องส่วนตัวเลยได้ป่ะนี่ห้องฟาตาสเดสฮาโอเคจะพี่น้องเนาะไว้รุ่นเบิ่งน้อกันอีกว่าทีเป็นอะไรโอ้เห็นน้องบนห้องเจ็บกินนี้เมื่อยไปว้อยลงว้าทุกขนาดเท้าผูกก็เจ็บปวดปวดยังจะเป็นวินเมื่อยพี่น้องเลย เป็นไครับขอบมุกขอบใจลหลายๆเด้อพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแลครับกดขับโฆษณาพี่น้องเลยนะรับบริษัทไทยแบบทุกทันทุกตอนนอกนาาาะะเเพรว่อากับภรรยาบโบไฮติดแพทย์ติดหมอเพี่นนะ้ำพี่นอ้องเนาะเนากับบริษัทที่มันเห็นเพลินนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะกดองเพลินพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย